สำหรับคลิปคนอ้วนขี้วีนวันนี้นะครับเราไปเที่ยวกันที่จังหวัดสมุทรสาครครับผม ก่อนออกเดินทางแวะซื้อกาแฟแก้ง่วงกันสักหน่อยนะครับที่อาคารจอดรถประตูงามวงวาน1ม.เกษตรบางเขนครับผมที่นี่เสิร์ฟกาแฟในรูปแบบของ Social Distancing เท่มากๆครับผม แล้วจอดแวะเติมพลังกันก่อนนะครับแถวๆตลิ่งชันที่นี่มีร้านราดหน้าใส่ไข่เจียวอร่อยมากๆครับผม จากนั้นนะครับเดินทางกันยาวๆเลยนะครับมาถึงสมุทรสาครช่วงบ่ายพอดีเลยนะฮะ แล้วเราก็มาถึงคาเฟ่ที่แรกพร้อมกับสายฝนอันชุ่มฉ่ำนะครับสำหรับพร้าวหอมคาเฟ่บ้านแพ้วสมุทรสาครครับผม ที่นี่เป็นคาเฟ่กลางสวนมะพร้าวนะครับมีร่องน้ำนะครับมีต้นมะพร้าวมีพื้นหญ้าสีเขียวนะครับถ่ายรูปมุมไหนก็สวยอาหารก็อร่อยราคาไม่แพงครับผม ก็อยากจะรีวิวอาหารอยู่เหมือนกันนะครับแต่เผลอกินไปเกือบหมดแล้วนะครับยังพอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับเราไปหาคาเฟ่ในตัวเมืองสมุทรสาครกันดีกว่านะครับสำหรับคาเฟ่ที่มีชื่อว่า Summer Sea นะครับเป็นคาเฟ่ที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับสำหรับที่นี่